สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวในระหว่างสวัสดีเนี่ย เราต้องมองกล้องนี้กล้องนู้น <laughs> มีถามสดด้วย
มองถูกกล้องกล้องกล้องหลักตัวนี้มองตัวนี้เอามองตัวนี้
กล้องนู้น อ่าเอาโอเค โอเค นะคะ ก็วันนี้ก็เป็นไลฟ์ครั้งแรกนะคะ ของการออกนอกสถานที่แล้วก็ห้องสตูห้องใหม่ของเรานะคะ ก็วันนี้เรามาจะมารู้จักกันมากขึ้นนะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเข้ามากันนะ แล้วก็มาร่วมฟังกันนะคะในไลน์นี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะ วันนี้สำหรับใครที่อยากจะรู้จักนะคะ มาดามแนท แล้วใครที่ไม่ได้อยากจะรู้จักแต่ชอบส่องชีวิตมาดามแนทนะคะ ก็จะมารู้จักกันมากขึ้นนะคะ ในไลฟ์นี้ รับรองว่าติดตามไปจนจบนะคะ คุณจะได้อะไรมากมายในไลฟ์นี้แน่นอนนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะ วันนี้ทุกคนจะรู้จักผู้หญิงที่ชื่อมาดามแนทในสองบทบาทนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะรู้จักกันถึงสองบทบาทนี้นะคะ ก็แนทเองเนี่ยก็มีบทบาทอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เป็นสองบวกหนึ่งมาเมาให้ฟังกันแล้วกันนะคะ อาสลามค่ะ เดี๋ยวขอทักทายแฟนคลับนะคะอาสลามค่ะ สลาม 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 สลามนิจานนะคะ สลามทุกคนนะคะ ฝากเรียกเพื่อนเข้ามาเลยนะคะ รับรองว่าไลฟ์เนี้ยมีประโยชน์กับทุกคนนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ตอนนี้ต้องให้กำลังใจค่ะ ให้กำลังใจกับทีมแพทย์ พยาบาล หน่วยงานนะคะ ทุกหน่วยงาน รวมถึงทุกมูลนิธิ ไม่ว่าจะเป็นของรัฐและเอกชน แล้วก็รวมไปถึงผู้ป่วยนะคะ แล้วก็ครอบครัวของผู้ป่วยนะคะ ที่อยู่ในระหว่างไม่ว่าจะกักตัวมีการเสียชีวิตหรือระหว่างการดูแลนะคะ ของเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะ ต้องขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ในณโอกาสนี้นะคะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ค่ะ ยุคโควิดมาครั้งนี้มันมีผลกระทบกับทุกคนสุดๆและมากมายนะคะ โดยเฉพาะผลกระทบนะคะ ที่เกิดเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าเป็นเรื่องที่บางทีต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่ไม่น่าจะเกิดขึ้น แล้วก็เป็นเรื่องที่น่าหดหู่ใจมาก ก็คือเรื่องของความแตกแยกนะคะ บทบาทเนี้ยที่มาดามแนทจะมาเมาให้ฟังเป็นสิ่งแรกเลยนะคะ ก็คือว่าโควิดเนี่ยจริงๆเนี่ยอยากให้ทุกคนมองนะคะ มันก็คือเชื้อไวรัสอันนึงที่โอเคเข้ามาในเมืองไทย แต่ว่าถ้ามันเกิดความร่วมมือกันนะคะ ในระหว่างคนไทยด้วยกันเนี่ยนะเชื่อว่าเราจะต้องผ่านวิกฤตนี้นะคะ ไปด้วยกันขอแค่ความร่วมมือ อย่าลืมว่าครั้งหนึ่งนะคะ เราอะเคยมีอย่างเหตุการณ์ หมูป่า สิบสอง ตัว ขุนน้ำนางนอนนะคะ เราอะเคยจับมือมีทั้งคนไทยต่างชาตินะคะ ทั่วโลกเลยนะคะ ให้ความรัก ความห่วงใยนะคะ แล้วก็ให้กำลังใจให้เราเนี่ยผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ ตอนนี้ก็เช่นกันค่ะ ใน ช่วงที่เกิดภาวะโควิดเช่นนี้นะคะ โรคระบาดโควิดเช่นนี้ ก็อยากให้นะคะ แนทเองก็เป็นกำลังใจแล้วก็อยากให้ทุกคนผ่านไปได้นะคะ แล้วสิ่งที่บอกว่าไม่อยากให้ทุกคนแตกแยกเพราะอะไร เพราะว่าในระหว่างที่คนไทยกำลังร่วมมือ และต้องการกำลังใจมันก็จะมีบางบทบาทนะคะ ของความแตกแยกขึ้นมา บทบาทไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งแย่ง การเอาชนะ นะคะ การอยากได้หน้า นะคะ การอยากได้เงิน การอยากมีชื่อ การอยากทำ นะคะ หลายๆอย่าง ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ ในทุกๆอย่าง ทุกๆความร่วมมือ ถ้าพลังภายใน นะคะ ของคุณนะคะ หรือเรียกง่ายๆว่า mindset ของคุณเน่ะเป็นเช่นไหน มันจะส่งมาถึงพลังภายนอก นะคะ พยายามนะคะ ในเมื่อคนไทยทุกคนเนี่ยต้องการกำลังใจ ต้องการความห่วงใยนะคะ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมมือกัน อย่าคิดถึงอำนาจ อย่าคิดถึงเรื่องเงิน อย่าคิดถึงความได้หน้า หรือความอยากได้ หรือความอยากมี นะคะ นั่นเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เกี่ยวข้องกับหน่วยงานไหนนะคะ แต่ด้วยความที่บางครั้งเนี่ยเราใช้ความเอ็นดูของผู้ใหญ่นะคะ เราใช้ความที่เรามี connection บางทีการลงไปช่วยผู้ป่วยนะคะ หรือผู้ที่ประสบภัยก็มีเสียงสะท้อนกลับมาเช่นกัน ว่าถึงความอยากใหญ่อยากดังอยากได้หน้าต่างๆนานา แต่สิ่งเหล่านี้นะคะ น่าถือว่ามันเป็นเรื่องที่ เรามองผ่านกันดีกว่า และเราเอาจุดจุดนี้มาเป็นพลังร่วมมือกันดีกว่านะคะ เพื่อที่จะให้ผ่านไปได้ บางคนชอบบอกว่าการมองแบบนี้มันเหมือนการสร้างโลกสวย แต่คุณไม่รู้ไหมว่าโลกสวยทุกวันนี้มันทำให้คนยิ้มได้ มันทำให้คนมีพลัง นะคะ แต่โลกที่มันคิดในมุมลบอ่ะ มันมีแต่ความสูญเสีย และมันมีแต่ความเสียหายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนน่ะที่รู้จักมาดามแนทส่วนตัวนะคะ แล้วก็รู้จักแนทเป็นการส่วนตัว จะชอบบอกว่าในบทบาทของการให้ของมาดามแนทเนี่ยมักจะมีรังสีอำมหิตซ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรักก็ย่อมมีด้านดีและด้านไม่ดีนะคะ จงรักให้ถูกทาง จงให้ให้ถูกที่ และคุณก็จะมีความสุข อ่า งั้นเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ ในสองบทบาทที่มาดามแนทอยากแบ่งปันนะคะ สิ่งที่อยากแบ่งปันนะคะ และในเป็นมุมนะคะ ก่อนอื่นเนี่ย มีใครเข้ามาอีกโอ้โหมีกันเพียบเลยนะคะก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ ชื่อนทีรัตน์แดงโกเมนะคะหรือทุกคนนะคะจะรู้จักกันตอนนี้ในนามของมาดามแนทนะคะตัวมาดามแนทเองตอนนี้เรามีสองบทบาทที่ทำนะคะเพื่อทุกคนนะคะ อยู่ด้วยกันสองหลักสองบทบาทหลักๆนะคะบทบาทแรกเลยคือบทบาทของการเป็นผู้ให้โอ้โหดูเหมือนดีดูเหมือนโลกสวยยังไงก็ไม่รู้นะคะคืออย่างนี้ต้องบอกว่า สิ่งที่แนททำและทุกคนรู้รู้ดีแล้วทุกคนเห็นนะคะคือเรื่องของการดูแลผู้ป่วยโดยเฉพาะผู้ป่วยเรื่องของโรคมะเร็งและก้อนเนื้อต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ จุดกำเนิดของตรงนี้มันเกิดจากการที่ว่าแต่ก่อนน่ะเคยอยู่และเป็นเบื้องหลังอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้สลามค่ะสลามทุกๆคนอ่าฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ด้วยนะคะ อ่าก็ต้องบอกว่าอย่างนี้นะคะ จุดเริ่มต้นเนี่ยของการมา อยู่ใน ศาสตร์นะคะของโรคมะเร็งธุรกิจเกี่ยวกับด้านสุขภาพเนี่ยมันเกิดจากแต่ก่อนเนี่ยแนทเนี่ยทำรายการภารกิจพิชิตมะเร็งของช่อง H Plus Channel กับคุณยุวดีบุญคอง นะคะต้องบอกว่า เวลาที่เราลงพื้นที่อะค่ะ แต่ก่อนก็อยู่เบื้องหลังพอมีโอกาสได้ลงพื้นที่ได้สัมผัสผู้ป่วยแล้วแบบรู้สึกสงสารจริงๆนะคะแล้วมันมี เคสเคสหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเคสที่ทำให้แนท ตั้งใจมาเรียนรู้ นะคะในการดูแลตั้งใจที่จะหาวิธีช่วยตั้งใจที่จะใส่ใจและเอาใจลงมาทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ เรื่องของมะเร็งก็คือว่าแนทไปเจอเคสเคสหนึ่งนะคะพี่สมคิดเนี่ยอยู่จังหวัดเพชรบุรีนะคะพี่แกป่วยเป็นมะเร็งเต้านมทั้งตัวเลยนะคะก็คือเอาง่ายๆว่าคีโมฉายแสงทำอะไรคุณหมอก็บอกว่าให้กลับมาทำใจถามว่าแกเสียชีวิตไหมแน่นอนค่ะทุกคนหนีไม่พ้นความตายแกก็จากโลกนี้ไปแล้วนะคะแต่วันที่แนทไปเยี่ยมแก แกก็รู้ว่าแกคงอยู่กับกับโรคนี้ อีกไม่นานแกคงจะไม่มีชีวิตละแกบอกแนทว่าแกขอกอดแนทหน่อยได้ไหม คุณรู้ไหมน้ำตาแนทก็ไหลแต่อีกใจหนึ่งก็เป็นเคสแรกซึ่งแบบว่าโหน้ำหนองทั้งตัวเลย แต่แนทสงสารค่ะแล้วแนทก็กอดเขากอดนานมากนะคะแล้วก็มีคนทีมงานแนทก็ถามเหมือนกันว่าเฮ้ยไม่กลัวเหรอไม่อะไรเหรอแต่คุณรู้ไหมว่าอ้อมกอดอันนั้นอะมันทำให้เรารู้สึกมีพลังมาก มันทำให้เรารู้สึกว่า คนไทย นะคะ ที่ป่วยเป็นมะเร็งเนี่ยยังต้องการมากกว่ายารักษาโรคคือกำลังใจ มากกว่าสิ่งอื่นใดก็คือกำลังใจ คุณรู้ไหมวันที่แนทกอดเขา เขาก็ร้องไห้ แนทก็ร้องไห้ เขาบอกว่าเขาว่าติดตามแนทมานานมาก เขาไม่คิดว่าวันนี้แนทจะไปเยี่ยมเขา และเขาก็ ขอกอด และเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่คิดว่าแนทเนี่ยจะกล้ากอดเขา นะคะ ก็เป็นเหตุที่ว่าเป็นจุดเหมือนเป็นไฟอะนะคะ จุดประกายว่าให้เราต้องลุยทำสิ่งนี้ นะคะ แล้วมันก็จะมีอีกหนึ่งแง่มุมบอกว่า อ๋อ เพราะแนทอะขายอาหารเสริม นะคะ แน่นอนในอีกหนึ่งบทบาทก็คือเป็น ซี อี โอ ของบริษัท Bio Global Foods เอ่อ ไฟโตแซน นะคะ ซึ่งทุกคนรู้จักดีในน้ำมังคุดสกัดเข้มข้นผสมน้ำทับทิมยี่ห้อไฟโตแซนนะคะ ตรงเนี้ย มันก็มีจุดกำเนิดมาจากผู้ป่วยเหมือนกัน หลายแง่หลายมุมก็บอกว่าแนททำเพื่อ จะโปรโมทสินค้าตัวเอง ขายอาหารเสริมตัวเอง แต่แนทอยากจะบอกว่าการที่เราอ่ะได้สัมผัสผู้ป่วยนะคะ แนทไม่ได้จับฉ่ายนะ ที่เอาอะไรก็ได้มาให้ทุกคนกิน สิ่งที่แนท เสนอ สิ่งที่แนทแนะนำผู้ป่วย แนทกล้าพูดเลยว่า หนึ่ง มันมีงานวิจัยมากกว่ามาตรฐานที่มันนอกเหนือจากอย. เอ่อ มาตรฐานการควบคุมต่างๆนะคะ คืองานวิจัย ว่ามันสามารถช่วยได้ยังไงกับคนที่เป็น แล้วแนทก็ยังมีการศึกษาว่า เฮ้ย ถ้าสำหรับคนที่ไม่มี คนที่ไม่มีตังค์จริงๆ กินไม่ได้ ไม่มีเงินแม้กระทั่งจะซื้อของกูจะทำไง ต้องบอกว่าอย่างนี้ ทำมาทุกทางนะคะ แล้วก็มาได้สุดๆ ก็คือสูตรน้ำปั่น นะคะ แนทก็จะแยกสูตรน้ำปั่น ว่าผู้ป่วยคนนี้ควรกินน้ำปั่น น้ำผักผลไม้อะไรนะคะ บอกเขาไปเพื่อให้เขาได้ดูแลตัวเอง แต่ท้ายที่สุดก็ต้องกลับมาของคำว่ากำลังใจ สิ่งสำคัญเลยเนี่ย เคสไหนที่แนทไปเยี่ยมได้เนี่ยนะคะ ผู้ป่วยแนทดูอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ ก็คือคอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะคะ อ่า นั่นแหละว่า กำลังใจมันเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะคะ คนที่ดูอยู่ลองลองบอกแนทหน่อยสิคะว่าทุกวันเนี้ยคุณเติมไฟให้ตัวเอง คุณเติมกำลังใจให้ตัวเองอะด้วยวิธีไหน ด้วยวิธีไหน นะ ลองลองลองให้ความคิดเห็นลองเสนอกันนิดนึง และเดี๋ยวถ้าคอมเมนต์ไหนโดนใจเดี๋ยวมีของรางวัลแจกนะคะ คุณได้กำลังใจด้วยวิธีไหน นะคะ สำหรับแนทเนี่ยกำลังใจแนทเนี่ยมาจากอย่างนี้ วันไหนนะคะ บางวันน่ะแนทบอกเลยเจอผู้ป่วยบางวันเนี่ย สิบรายก็มี นะคะ เจอเป็นสิบรายแน่นอนเรากลับมาเราต้องมีความรู้สึกว่า มันนอยแล้วมันเฮ้ย มันใช่หรือเปล่าที่คนจะต้องป่วยเยอะขนาดนี้ แล้วยิ่งไปเจอบางคนที่ไม่มีเงินน่ะ ยิ่งรู้สึกแย่มากว่าจะทำยังไงให้ป้าคนนี้ให้ลุงคนนี้ให้พี่คนนี้รู้สึกดีขึ้น กำลังใจของแนทนะคะ คือสำหรับอิสลามนะ ต้องบอกว่าอย่างนี้ แนทเคยถูก แบบว่ากระทบกระเทือนด้วยปัจจัยภายนอกหลายๆอย่าง จนมากระแทกถึงปัจจัยภายใน ค่อนข้างมาก สิ่งหนึ่งที่แนทยืนหยัดอยู่เสมออะ แนทจะบอกกับทุกๆคนเลยนะ ตอนนี้ ว่ากำลังใจของแนทเนี่ยมาจากการขอ ตลอดเวลาเนี่ยแนทบอกได้เลยว่าแนทขอตลอด และแนทก็จะไม่ขอกับคนอื่น เวลาที่รู้สึกว่าท้อแท้ หมดพลัง หมดกำลังใจนะคะ แนทจะก้มสุญูดนานๆนะ สำหรับพี่น้องที่เป็นอิสลามที่ฟังอยู่นะคะ เพราะว่า มันมีคำพูดหนึ่งที่แม่แนทเองพูดอยู่เสมอว่า เวลาที่เราเนี่ย หมดพลังหรือเรามีปัญหาทุกข์ใจอ่ะ จงร้องต่ออัลลอฮ์ แล้วเมื่อเรา มันไม่มี ไม่มีผู้ใดที่จะรับฟังเราได้ดีจากพระเจ้า แล้วเราก็ไม่สามารถรู้ว่าสิ่งที่เราพูดเรากระจายออกไป เมื่อเราปรึกษาเพื่อนเรา วันหนึ่งเขาจะทรยศเราเอาเราไปพูดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นพระเจ้าอัลลอฮ์คือสิ่งที่ แน่นอนที่สุดที่จะบรรเทาเราได้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนลองฟังดู อย่างพี่หมูเนี่ย อ๋อ ยิ้มให้กับตัวเอง ใช่ ก็คือ คือพลังอย่างหนึ่งเลยนะคะ การยิ้มให้กับตัวเอง ลองบอกกันมานะคะ ว่ากำลังใจของคุณในแต่ละวันเนี่ยมาจากอะไร นะคะ กำลังใจของแนทคือการที่บางวันเนี่ยเห็นผู้ป่วยไลน์มาบอกว่าฉันดีขึ้น เออ หายปวดแล้ว มันก็คือกำลังใจอย่างหนึ่งจริงๆนะคะ อีกหนึ่งบทบาทหนึ่งตอนนี้นะคะ ที่ทุกคน บาง บางกลุ่มต้องบอกว่าอย่างนี้ เพราะว่ายัง ยัง ยังกระจายออกไปไม่มาก นะคะ รู้ก็คือในเรื่องของตอนนี้เนื่องจากว่ามันอยู่ในยุคโควิด สิบเก้า work from home ออกไปข้างนอกก็ลำบาก บางคนเนี่ยนะคะ อย่างอาแนทเนี่ยได้ทีมงานหนึ่งเนี่ยเป็นพี่จากการบินไทย ได้มาโดยการที่เขาเนี่ยถูกออก แล้วบางคนก็จำเป็นต้องลาออกแล้ว เพราะมัน มัน มันคือองค์กรใหญ่ๆตอนนี้ต้องบอกเลยว่ามีผลกระทบค่อนข้างมากนะคะ บางองค์กรเนี่ยธุรกิจท่องเที่ยว โรงแรม สายการบิน ทัวร์ ร้านอาหารเนี่ย ถูกเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีกหนึ่งบทบาทหนึ่งที่แนทสร้างตอนนี้ก็คือการช่วยให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้ นะคะ ด้วยการสอนออนไลน์ เราก็จะมีกลุ่มของเรานะคะ ทุกคนก็จะใครที่อยากเรียนออนไลน์นะคะ แนทบอกเลยนะคะ ผ่านทางเพจนี้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคุณทักแชทเข้ามานะคะ แล้วคุณก็บอกว่าคุณอยากเรียน คุณจะเอาวิชาเนี้ยไปสอนอะไร ไปขายอะไรเรื่องของคุณนะคะ ไม่ต้องมาว่า เอ้ย แนทจะหลอกมาขายของของแนทหรือเปล่า แนทจะหลอกมาขายไฟโตแซนหรือเปล่า หลอกมาขายโปรตีนหรือเปล่า หลอกมาขาย ไม่ค่ะ คุณเอาความรู้ไปนะคะ แล้วคุณจะไปขายอะไรเรื่องของคุณ แต่สำหรับคนที่ไม่มี product แล้วอยากทำนะคะ ก็บอก แนทก็มี product หลายตัวที่คุณทำได้ โดยที่คุณไม่ต้องลงทุน ยุคนี้คือไม่ใช่ยุคลงทุนนะคะ ถ้ามีคนชวนคุณว่า เอ้ย มาทำออนไลน์ มาขายออนไลน์มาสิ ยุคนี้มันได้อย่างนี้ แต่ต้องลงอย่างนี้ นี่ ลงเท่านั้นเท่านี้ อย่าไปลงนะ เศรษฐกิจแบบนี้ ยุคแบบนี้ไม่ใช่ยุคที่คุณต้องลงทุน แต่เป็นยุคที่คุณต้องปรับตัว วันนี้นะคะ สิ่งที่แนทออกมา แนทไม่ได้เก่ง แนทไม่ได้กูรู ไม่ได้ครูทางด้านออนไลน์ แต่มันเป็นประสบการณ์ล้วนๆ ที่สามารถบอกต่อคุณได้ว่ายุคนี้คุณต้องทำ ถ้าวันนี้คุณไม่ทำ สักวันคุณก็ต้องกลับมาทำ เพราะคุณอยู่ไม่รอด นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้มันเป็นโอกาส นะคะ ว่ามันเป็นทางรอดทางหนึ่ง คุณดูสิแม่ค้าขายของดีๆ วันหนึ่งมีโควิดมาถูกตลาดปิดอย่างเงี้ย คุณอยู่ได้ยังไง แม่ค้าต้องผ่อนรถซื้อรถมาซื้อบ้าน ลูกจ่ายค่าเทอมอีกแล้วเนี่ย ตอนนี้จะเปิดเทอมอีกแล้ว หาตรงไหนอะ เงินน่ะ ไม่ใช่ ทุกอย่างในชีวิต แต่เงินซื้อทุกอย่างได้ในชีวิตนะคะ แล้วทำไมนะถึงเป็นสองบทบาทนี้ เพราะก่อนที่คุณจะป่วย นะคะ คุณน่ะต้องดูแลตัวเอง แต่ในขณะเดียวกันอยากดูแลตัวเอง ถ้าจนมันก็ดูแลตัวเองยาก พูดตรงๆเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ความรวยกับการดูแลกับสุขภาพมันต้องมาคู่กัน นะคะ มันจะรวยอย่างเดียวก็ไม่ได้ รวยและนอนบนเตียงปะงาบปะงาบก็ไม่ใช่ ไอโอเคสุขภาพโคตรดีเลย แต่จนก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นแนทว่าสองบทบาทที่แนทกำลังแบ่งปันทุกคนเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์ที่สุดในยุคนี้ ทุกคนต้องรวยและทุกคนต้องมีสุขภาพดี นะคะ เพราะสุขภาพดีก็นำมาซึ่งความรวย เงินก็นำไปสู่การมีสุขภาพดีได้เช่นกัน ถ้าคุณใช้มันเป็นนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นสองบทบาทที่แนทอยากจะมาบอกว่านี่คือตัวตน นะคะ หลายคนก็มีคำถามมาว่า แล้วแนทออกมาทำเพื่ออะไร แนทมาสู้นะคะ มาทำตรงนี้เพื่ออะไร แนทไฟท์มากนะคะ กับการที่ว่าจะให้ทุกคนได้มาเรียนออนไลน์ฟรีๆเนี่ย คุณรู้ไหมตอนนี้เนี่ยแนทได้ประสานกับทางกทมนะ เพื่อเก็บมาเลยค่ะ เด็กที่ตกงาน ตอนนี้คนจบปริญญากี่แสนคนที่คุณ คุณจะไปสมัครงานไอ้คนเก่าเขายังไล่ออกเลย เขายังถูกลดเงินเดือน คุณจะไปสมัครงานคุณคิดว่าจะได้หรอ นะคะ เด็กที่ตกงาน เด็กที่ไม่มีรายได้ แม่บ้านที่ไม่มีรายได้ อยู่กับบ้านนะคะ มาเลยค่ะ มาเรียนออนไลน์ มันอาจจะไม่ได้เป็นผลกำไรที่ตอบคุณเดือนละแสน แต่มันก็ทำให้ชีวิตคุณอยู่รอดได้นะคะ พลังคือสิ่งที่สำคัญ คุณงัดพลังในตัวคุณขึ้นมา แล้วก็มาเรียนนะคะ มาที่ที่เรียนฟรีๆ ให้คุณฟรีๆ ที่ไหนมีอีกไม่รู้ แต่ที่นี่มีแน่นอนนะคะ นี่คือสิ่งที่อยากจะบอก แล้วก็อยากให้ทุกคนได้ทุกอย่าง มันก็เหมือนคอนเซปต์ที่แนทบอกทุกคนว่าการแค่มีชีวิตอะทุกคนมีได้ ทำงานงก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  หาเช้ากินค่ำ ค่ำมานอน ตื่นมาก็งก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  หาอีกแล้วก็ค่ำมานอน แล้วก็เครียด แล้วก็ถึงเดือนก็เดือนชนเดือน เดือนชนเดือน เดือนชนเดือน มันไม่มีความสุขอะค่ะ ชีวิตเกิดมามันต้องมีความสุข มันต้องได้ใช้ชีวิต มันต้องได้รู้ว่ารสชาติของชีวิตในหนึ่งชีวิตที่เกิดมามันมีอะไร มันต้องอยู่ให้ได้ แล้วมันต้องอยู่ให้ได้ดี เราอาจจะไม่ได้ใช่มหาเศรษฐี หลายคนถามบอกว่าเฮ้ยแนทออกมาทำแล้วได้อะไร รวยเหรอ ค่ะ รวย รวยแล้วมีมากพอที่จะให้ รวยแล้วมีมากพอที่จะแบ่งปันนะคะ รวยจนมันอยู่ที่เรา มันอยู่ที่ตัวเรา มันอยู่ที่ความพอ มนุษย์ไม่มีคำว่าพอ เพราะในเมื่อมนุษย์ไม่มีคำว่าพอปุ๊บ ทุกคนก็ต้องทะเยอทะยาน เหมือนกัน ถ้าวันนี้แนทบอกว่า เอ้ย คุณไปตรงนั้นสิ คุณเดินไปอีกห้าก้าว แนทให้คุณแสนหนึ่ง ทุกคนก็ต้องรีบวิ่ง ใครไปถึงก่อนคุณได้แสนหนึ่งนะคะ ก็อยากให้คุณมองเป้าหมายของชีวิตแบบนั้น ให้มีเป้าหมาย การมีเป้าหมาย มีพลังในชีวิต มันเป็นสิ่งที่ขับเคลื่อนให้ชีวิตคุณน่าอยู่ที่สุดในโลกใบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือสองบทบาทที่อยากมาเปิดตัวและอยากฝากไว้นะคะ แนทไม่ได้ตั้งเพจมาดามแนทการได้ใช้ชีวิตมาเนี่ยเล่นๆนะ แนทใส่มันสุดพลังเหมือนกันนะคะ เพื่อจะให้ทุกคนได้ แนทไม่ได้มองว่า เอ้ย คนทั้งโลกต้องมาเรียนกับฉัน ต้องมากินของฉัน ไม่ได้มองว่าแนทจะช่วยคนได้ทั้งประเทศ แต่วันนี้ถ้ามีหนึ่งคนที่ตายไป วันหนึ่งแนทตายนะคะ ไม่ใช่เขาตาย มีหนึ่งคนถ้าแนทตายไป แล้วเขาพูดว่าผู้หญิงคนนี้แหละ มาดามแนทนี่แหละที่เปลี่ยนชีวิตฉัน พอแล้วค่ะ มีความสุขแล้วค่ะ กับการอยู่บนโลกใบนี้นะคะ แต่ทุกวันนี้ต้องรีบทำ เพราะว่ากระแสเสียงการโดนด่ามันมาเยอะกว่าคำชม มันเลยต้องรีบทำ รีบโปรโมท รีบออกมาไลฟ์ เพราะว่าถ้าไม่ไลฟ์แล้วมันจะเกิดปัญหาว่าก็เข้าใจกันผิด เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเนี่ยแหละค่ะ การใช้ออนไลน์ให้เป็นประโยชน์ แนทก็ขอใช้สื่อตรงนี้เลยนะคะ ขอบอกเลยนะคะว่า กับการช่วยเหลือสังคม แนทยินดีช่วยทุกๆทาง ทุกๆด้าน ทุกๆอย่างที่สามารถทำได้ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ทำเพื่อหวังอยากดัง อยากมี ความอยากดังสร้างได้ค่ะ มีสตูเอง มีเพจเอง มี consult อยู่ในมือ มีเด็กในการสร้างกระพือ เก่งออนไลน์ด้วยนะคะ สร้างได้ถ้าอยากดัง และดังได้ทั้งประเทศด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นบอกตรงนี้เลย ความอยากดังอยากได้ไม่ได้มีสำหรับผู้หญิงคนนี้นะคะจำไว้ว่าถ้าช่วยได้คือช่วยสุดพลัง ช่วยเต็มที่ สิ่งที่แนทบอกเอ่อขอมาตลอดนะคะ เวลาที่แนทจะปรับตัวเองเนี่ย มันจะมีหกสิ่งที่แนทขออยู่เสมอ คือแนทขอว่าให้ตัวเองได้เจอคนดี ขอให้ทุกวันนี้ได้มีโอกาสได้เรียนรู้ ขอให้ได้มีการพูด ได้ใช้การพูดในสิ่งที่ดี ให้ได้มีโอกาสได้พูด ได้แบ่งปันในสิ่งที่ดีออกไป ขอให้ได้มีโอกาสได้ขอโทษ ได้ขอบคุณ ได้ขออภัย และขอให้ได้มีโอกาสได้มีเงิน เพื่อที่จะได้แบ่งปันผู้คนไปเพิ่มขึ้น และสิ่งสุดท้ายก็ขอให้ตัวเอง และคนรอบข้างมีความสุขได้ enjoy life และนี่แหละค่ะ คือคำว่าบาดามแนท ให้คุณได้ใช้ชีวิต ไม่ใช่แค่มีชีวิตสำหรับไลฟ์นี้นะคะ ก็หวังว่าคงมีประโยชน์นะคะ กับทุกๆคนนะคะ อาจจะดูเป็นวิชาการไปนิดนึงนะ แต่ว่าก็อยากให้ทุกคนที่มาฟังหรือมาฟังย้อนหลังเนี่ย ได้ประโยชน์อะไรจากคลิปนี้จริงๆ แล้วแนทก็ฝากทุกคนนะคะ ติดตามช่องเพจเพจนี้มาดามแนทนะคะ หรือใครที่มีเฟซส่วนตัวนะคะ หรือแอดไลน์ไปนะคะ ก็จะมีขึ้นอยู่โทรมีปัญหาโทรมาได้ในสิ่งที่แนทช่วยได้ แนทยินดีช่วย ไม่ว่าคุณจะป่วยเป็นโรคอะไรนะคะ เรามีทีมงานนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลเภสัชกร นักวิทยาศาสตร์นะคะอยู่ใกล้ตัวเราหมด เราไม่ได้หยิบอะไรขึ้นมาแล้วเป็นไก่กาอาราเล่มาให้คุณกินไม่ใช่หนึ่งชีวิตมีค่าสำหรับแนททุกทุกคนมีค่าสำหรับแนทแนทมองว่าทุกๆคนคือพ่อแม่คือคนในครอบครัวเพราะฉะนั้นการที่แนทใส่ใจดูแลคือทำเต็มที่นะคะเพื่อให้ทุกคนได้ใช้ชีวิตไม่ใช่ได้มีชีวิตในอีกบทบาทที่สร้างให้ทุกคนมีรายได้แนทก็ทำเต็มที่เพื่อให้ทุกคนได้มีกินมีใช้ไม่ใช่แค่มีไปวันๆนะคะให้ทุกคนได้มีกินมีใช้มีเงินพอมีเงินที่จะจ่ายใช้ชีวิตได้ท่องเที่ยวได้กินดีอยู่หรูนะคะนั่นคือแนทในอีกบทบาทหนึ่งของตอนนี้ในยุคภาวะแบบนี้ที่ทุกคนต้องจับมือกันแนทช่วยค่ะ ใครอยากร้องเรียนอยากอะไรเข้ามา มาดามแนทแนทเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะคะซึ่งต้องบอกว่ามีผู้ใหญ่เอ็นดูไม่ได้เป็นสสไม่ได้เป็นสกไม่ได้อยู่ในสภาแต่ฉันทำได้ในสิ่งที่ฉันรับปากเพราะฉะนั้นการมีเรื่องกับมาดามแนทไม่น่ารักนะคะ ฝากไว้ด้วยสำหรับไลน์นี้สวัสดีค่ะ ปิดยัง